The Witcher เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตั้งแต่ มันเข้ามาฉายใน Netflix แล้วก็เริ่มมีกระแสในประเทศไทย มีการพูดถึง มีการปล่อยตัวอย่างภาพต่างๆนานาให้ได้เห็น henry cavill ผมขาว แล้วก็ถือดาบเหมือน ยุโรปยุคโบราณอย่างเงี้ย สู้กันเป็นหนังเชิงอัศวิน มีแฟนตาซี ไม่สนใจเลยครับ ไม่ได้คิดจะไปดูกับเขาเลย เพราะว่าไม่รู้จัก ไม่ได้เล่นเกม ได้ยินว่าคนที่เขาฮือฮากันแล้วก็อยากดูเนี่ย เป็นเพราะว่า ตอนนั้นบ้านเรายังไม่มีนิยายนะฮะ จริงๆตัวที่ดังมากๆเนี่ยมันคือนิยาย แต่ว่า เกมก็ดังสุดๆเลยครับ เกม The Witcher ก็ดังมากๆ ได้ยินเสียงลือเยอะพอสมควรครับ ทุกคนก็พูดถึงในแง่มุมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการพยายามเรียงไทม์ไลน์ในซีรีส์ ผมก็เห็นผ่านๆ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนกระทั่ง เมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีโอกาสได้ดูนะครับ แล้วก็ดูวันสองวันจบเลย สำหรับซีรีส์ The Witcher ผมต้องบอกงี้ฮะว่าผมได้ดูในจังหวะเดียวกันกับที่ทางแพรวสำนักพิมพ์เขาออก The Witcher ที่เป็นนิยายออกมาพอดี ทั้งเกมแล้วก็ทั้งซีรีส์ที่เราดูไปที่ Henry Cavill แสดงเนี่ยต้องบอกว่ารากฐานทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากนิยาย The Last Wish เนี่ยนะฮะ The Witcher Short Story Collection นี่แหละ มีทั้งหมด 8 เล่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ 2 เล่มแรกจะเป็นเรื่องสั้นที่เป็นเรื่องของตัวละคร Witcher ที่ชื่อว่าแกรอลนะครับ ผมดูซีรีส์จบก่อน เล่าแบบนี้ดีกว่า ผมดูซีรีส์จบไปก่อน แล้วก็รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าทุกคนว่ายังไงนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า The Witcher ไม่ใช่ซีรีส์ที่ดูง่ายนัก ไม่ใช่ซีรีส์ที่ดูง่ายนัก มันเล่าแล้วมันไม่ค่อยแน่ใจฮะ ว่าเขาเล่าเรื่อง ยังไงอยู่ มันรับสลับไทม์ไลน์ตกลงเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลัง ตัวละครเวลาเจอกันก็ชอบคุยกันเหมือนกับว่า เรื่องมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นแล้วเขารู้กันเองอะฮะเหมือนกับตัวละครที่อยู่ในเรื่องเขารู้กันเองแล้วเขาก็คุยกันแล้วเรานั่งฟังอยู่แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะมันคุยกันถึงใครวะตามเกือบไม่ทันต่อเกือบไม่ติดอะไรแบบนั้นแต่จนดูซีรีส์มาได้ถึงประมาณตอนที่3ตอนที่4เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มประติดประต่อครับคือวิธีการดูมันก็ง่ายๆเลยครับ มันมี3ไทม์ไลน์มันมีไทม์ไลน์ของมันมี3เส้นเรื่องมันมีเส้นเรื่องของแกรอลตัวละครพระเอกที่เฮนรี่คาวิลแสดงจะไปปราบปีศาจจะไปเจอกับเหตุการณ์อะไรก็แกรอลไปอีกเส้นเรื่องหนึ่งจะเป็นตัวละครของ ตัวละครผู้หญิงพิการที่ชื่อว่าเยนนิเฟอร์ ก็จะเป็นตั้งแต่เยนนิเฟอร์เป็นคนพิการจนได้มาฝึกเป็นแม่มดแล้วก็เป็นเส้นเรื่องของเยนนิเฟอร์ไปรวมทั้งอีกเส้นเรื่องหนึ่งก็เป็นเส้นเรื่องของเจ้าหญิงองค์น้อย หลานของราชินีนักรบองค์หนึ่งตัวละครที่ชื่อว่าซีรีที่อยู่ๆต้องระหกระเหินออกมาจากวังกว่าทั้ง3เส้นเนี่ยคือทั้ง3เส้นเหมือนมีการเอ่ยถึงกันไปถึงกันมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ดูไม่ได้สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ย ผมพยายามจะดู แล้วพยายามจะเข้าใจให้มันต่อกันตรงไหนว่า มันงงฮะมันไม่ได้มันไปลำบากมันสลับไปสลับมาผมเพิ่งมารู้ตัวว่าแล้วเราจะไปดูเป็น3ไทม์ไลน์แล้วจะไขว้กันทำไมวะเราก็ดูแล้วก็สนใจเรื่องของแต่ละคนไปเลยสิเราก็ดูเรื่องของแกรอจะไปผจญภัยไหนก็ไปผจญภัยเรื่องของเยนนิเฟอร์ตรงไหนแล้วก็ดูเยนนิเฟอร์ไปเรื่องของซีรีตรงไหนเราก็ดูซีรีไป แบบนั้น work กว่าเยอะเลยฮะแล้วพอถึงจังหวะหนึ่งมันก็มาทุกอย่างมันก็มาเริ่มซ้อนทับกันตัวละครเจนนิเฟอร์ก็เริ่มมาเจอกับแกรอลอะไรแบบนั้นครับ ก็เข้าใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ก็ในรายละเอียดบางจุดก็ยังงงอยู่ดีนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่น episode แรกอย่างเงี้ยตอนที่แกรอลไปเจอกับตัวละครที่ชื่อตัวละครผู้หญิงที่ชื่อว่าเรนฟรีอ่ะแล้วก็มี ไอพ่อมดชื่อสเตโกบอนอะไรนั่นน่ะมันงงมากฮะสเตโกบอมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขอประทานโทษนะครับ คือตอนสเตโกบอนคุยกับ แกรอลเนี่ยเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้ฮะตามเกือบไม่ทันน่ะ สุดท้ายก็ต้องมีการหาที่เขา คลิปที่เขา เรียงไทม์ไลน์ The Witcher ถึงจะกระจ่าง 100% น่ะ เท่ากับว่าซีรีส์มันไม่ได้ดูง่ายเท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ยากจนจะเข้าใจไม่ได้นะฮะมันก็เข้าใจได้ทั้งหมดครับ ติดอยู่นิดเดียวคือ โอเคแหละมันเข้าใจ แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่ามันจะเล่าสลับไทม์ไลน์ทำไม ว่ามันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะครับ หรือว่าอยากจะรีบเล่าเรื่องของเจนนิเฟอร์หรืออยากจะรีบเล่าเรื่องของซีรีไม่ได้อยากเล่าเรื่องของแกรอลไปเป็นหลักคือ ผมว่าเล่าแบบเรียงตามเหตุการณ์ปกติ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างไปจากนี้คือจะเล่นท่ายากทำไมมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะผมไม่เข้าใจผมไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ฮะผมไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นไป เพื่อให้มันได้อะไรขึ้นมาคือบางเรื่องเนี่ย อ๋อมันเล่นท่ายากแบบนี้เพราะว่ามันอ้างอิงมาแล้วมันจะมาตบตรงนี้แล้วมันจะใช้แล้วมัน จะได้ผลกับคนดูอีกแบบหนึ่งว่าสลับไปสลับมามันได้อะไรเหรอสิ่งที่ผมอยากรู้คือ แล้วตัวนิยายที่เป็นต้นฉบับของซีรีส์ชุดนี้เนี่ยเขาทำแบบนี้ตั้งแต่ในนิยายไหมเกมเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเกมต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากนิยายนะฮะนิยาย8เล่มจบนิยายเนี่ยชีวิตของแกรอลหลังจากนั้นก็คือที่เราได้ดูในเกมเกมไม่ได้เอาเรื่องราวในนิยายมาใช้แต่เกมเอาองค์ประกอบที่อยู่ในนิยายมาเล่าต่อนะครับฉะนั้นการเล่นเกมมาก็ไม่ได้มีผลกับการทำความเข้าใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมอ่านหนังสือ The Witcher เล่มแรกครับที่แพรวสำนักพิมพ์แปล แล้วก็พบความจริงว่า เขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับไทม์ไลน์เลยครับเขาไม่ได้ยุ่งกับการทำอะไรให้มันสลับซับซ้อนเลยครับ The Witcher เล่มแรกนะครับที่ตอนนี้มีขายอยู่ของแพรวสำนักพิมพ์เนี่ยที่ใช้ชื่อว่า The Last Wish ภาษาไทยคือคำอธิษฐานสุดท้ายเนี่ยคุณปิยบุตรหล่อไกรเลิศเป็นผู้แปลเนี่ยต้องบอกว่าแปลดีนะฮะแปลดีมากเลยอ่านแล้วสนุกเลยฮะ แล้วเขาก็ไม่ได้เล่าแบบสลับไทม์ไลน์สลับไปสลับมาเหมือนที่เราได้ดูในซีรีส์ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสองเล่มแรกของนิยาย The Witcher เนี่ยเขาใช้คำว่า Short Story Collection ครับมันคือ รวมเรื่องสั้นที่เป็นเรื่องของแกรอล ทีละเรื่องทีละเรื่อง มีความต่อเนื่องไหมมีความต่อเนื่องนิดหน่อย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือ นิยายเคลียร์กว่าหนังเยอะเลยครับ หนังมีความพยายามที่จะรวบรัดแล้วก็ตัดทอนรายละเอียดบางอย่างที่มันจะทำให้ภาพของจักรวาล The Witcher เนี่ยมันสมบูรณ์นะฮะ คือถ้าดูซีรีส์อย่างเดียวเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่เข้าใจจักรวาล The Witcher แบบสมบูรณ์แบบ คำว่าไม่เข้าใจจักรวาล The Witcher แบบสมบูรณ์แบบก็คือ The Witcher คืออะไรทำงานแบบไหน ปีศาจต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในลักษณะไหนการปราบปีศาจคืออะไร มนมีแบบไหนบ้างนอกจาก Witcher มีใครที่เป็นคนปราบปีศาจได้บ้าง ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อ Witcher เป็นยังไง Witcher เป็นตัวประหลาดไหม Witcher เป็นคนหรือเปล่าปีศาจคนกลัวปีศาจไหมหรือว่าปีศาจกลัวคนมากกว่าอะไรแบบเนี้ย สิ่งเหล่านี้ซีรีส์ไม่ได้อธิบายครับซึ่งผมว่ามันกลายเป็นสำคัญแต่ว่าเข้าใจว่าคนทำซีรีส์เนี่ย มันทำมาจากพื้นฐานที่เกมกับหนังสือมันดังมากนะครับเขาคงไม่ผิดครับถ้าเขาอนุมานว่าคนดูซีรีส์ มันน่าจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเกมกับหนังสือมันดังมากนะดังนั้นถ้ามาโดดๆในซีรีส์เนี่ยเราก็จะไม่ได้ภาพรวมอันนี้ครับแต่ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยโอ้เราจะได้ภาพรวมเรื่องเหล่านี้ เต็มๆเลย แล้ว ผมว่าสำหรับผม สนุกขึ้นเยอะฮะ เพราะมันมีรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจเลยครับว่าโลกแฟนตาซีในซีรีส์ ผม ดูไม่ทันเองหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้เล่า ว่า The Witcher เนี่ยเขามีการอ้างอิงถึง นิทาน แฟนตาซีเรื่องอื่นๆที่อยู่ในอดีตมากมายครับ ไม่ว่าจะพูดถึง Snow White พูดถึง Sleeping Beauty พูดถึงคนแคระทั้ง7พูดถึง Rumpelstiltskin สารพัดนะพูดถึง Rapunzel แต่เป็นการพูดถึงในแบบที่มันดูแฟนตาซีแต่ realistic ขึ้นมาฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ตัวละครตัวหนึ่งจะต้องถูกขังไว้บนหอคอยในระยะเวลานานๆในแบบของราพันเซลแล้วความจริงสภาพจิตใจมันจะกลายเป็นแบบไหน หรือกระทั่ง เรื่องของตัวละคร ที่จริงๆแล้วในเรื่องมีการเล่า background ว่า เธอโดน แม่เลี้ยงคนใหม่ กลั่นแกล้งจริงๆเธอเป็นเจ้าหญิงนะแต่เธอโดนแม่เลี้ยง ส่งให้นายพรานไปเอาไปฆ่า นายพรานไม่ฆ่าเธอแต่ว่านายพรานกลับข่มขืนเธอ แล้วเธอก็ต้องหนีไปหาความช่วยเหลือจากคนแคระ แล้วสุดท้ายคนแคระก็ แตกคอกันเอง โอ้มันมีเรื่องสโนไวท์อยู่ในนั้นอีกอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมไม่ค่อย get ว่าทำไมอันเนี้ย ตอนอ่านมันเจ๋งมากเลยนะฮะตอนอ่านมันแบบโอ้ย ชอบว่ะอันเนี้ย อันนี้ผมไม่ค่อย get ว่าทำไมซีรีส์ไม่ค่อยเน้นอันนี้ ใน Short Story Collection เล่มแรกที่อ่านอยู่เนี่ย ไม่ได้มีตอนที่ชนกับในซีรีส์มากนักนะฮะเท่าที่อ่านมาเนี่ยเห็นอยู่3ตอนชัดๆครับนั่นก็คือตอนของเรนฟรี ตอนงานเลี้ยงแม่ของซีรีที่มีเหตุ จะแต่งงานนั่นแหละฮะแล้วมีปริศนาเขาเรียกมีอัศวินปริศนาปรากฏตัวมานั่นน่ะก็อยู่ในหนังสือเล่มแรกรวมทั้งอีกตอนหนึ่งคือตอน อีกตอนหนึ่งคือตอนปราบสเต็กกามันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรผมจำชื่อปีศาจไม่ได้ตอนที่เจ้าหญิงอยู่ในท้องแล้วเกิดมาแล้วเป็นปีศาจนั่นแหละครับโอ้รายละเอียดมันเยอะครับแล้วผมว่าถ้าผมอ่านก่อนแล้วผมค่อยดูเนี่ย ผมว่าผมจะเคลียร์กว่านั้นเยอะเลย ผมว่าผมจะเคลียร์กว่านั้นเยอะแล้วน่าจะสนุกกับ The Witcher ได้มากกว่านั้นครับ ผมว่าไม่น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ดิสนีย์นะครับสติกกาดังนั้นแล้วต้องบอกแบบนี้ครับว่าสำหรับซีรีส์ The Witcher เนี่ย ถามว่าชอบไหมเนี่ย ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเล่าให้สลับซับซ้อนสับสนได้ น้อยกว่านี้ได้โอ้ยิ่งมาอ่านนิยายจุดที่เราสนุกดันหายไปเนี่ยจุดที่เราชอบอันนี้เจ๋งดีว่ะดันไม่ค่อยมีเนี่ยหายไปเนี่ยก็ผิดหวังนิดหน่อยแต่ว่าได้ยินว่าเรื่องราวหลังจาก Season1 จบไปแล้วเนี่ยน่า จะเข้ารูปเข้ารอยกว่าเดิมฮะตัวละครนักกวีในเรื่องเนี่ย ได้ยินว่าหลายคนรำคาญนะฮะชื่อมันคนละชื่อในซีรีส์มันน่าจะชื่อว่า Jaskier มั้งฮะ ในซีรีส์มันน่าจะชื่อว่า Jaskier ในขณะที่ในหนังสือเนี่ยในหนังสือมันชื่อแดนดิไลออนฮะหนังสือมันชื่อแดนดิไลออนต้องบอกว่าพอกันฮะ <laughs> ไอ้ Jaskier อาจจะพูดมากกว่าแดนดิไลออนหน่อยฮะน่ารำคาญกว่าแดนดิไลออนหน่อยแต่คุณต้องยอมรับนะครับว่า Jaskier ในซีรีส์มันร้องเพลงเพราะนะ มันร้องเพลงเพราะไอ้แดนดิไลออนเราไม่ได้ยินนะว่ามันอยู่ในหนังสือ ผมว่าแดนดิไลออนน่ะน่ารำคาญน้อยกว่านิดนึงฮะ <laughs> แต่อาจจะเป็นเพราะว่าตอนดูในซีรีส์อ่ะผมไอ้จัสเคียผมเห็นใจมันฮะ ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่มันโดนพระเอกไล่อ่ะ คือพระเอกก็คงจะรำคาญมันเหมือนเราอ่ะ ก็เลยไล่มันแบบ โอ้ไม่เห็นต่อ มิตรภาพที่มีต่อกันเลยนะ ตอนนั้นผมชอบมากนะฮะไอตอนล่ามังกรเนี่ยผมชอบมาก <laughs> ไม่แน่ใจว่าในหนังสือเป็นยังไงเหมือนกันนะเอารออ่านนะว่ามันจะเป็นยังไงเล่าแบบนี้ครับว่าในหนังสือเนี่ย คน ทางบก.ของแพรวสำนักพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่า เรื่องราวในซีรีส์ Season1 เนี่ยมันก็คือหนังสือเล่ม1กับเล่ม2ก่อนที่เรื่องหลักของ The Witcher เนี่ย เรื่องหลักก็คือเรื่องของตัวละครเกรอลกับซีรีเนี่ยจะเริ่มดำเนินแบบเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ภาค3เป็นต้นไป ตั้งแต่เล่ม3เป็นต้นไป ฉะนั้นแล้วก่อน Season2 จะมาหวังว่าแพรวสำนักพิมพ์จะพิมพ์เล่ม2จบพอดีฮะเราจะได้อ่านทั้งหมดแล้วมันจะได้ไปพร้อมๆกัน แต่ผมชอบนะฮะผมชอบผมพูดได้แบบนี้เลยฮะผมชอบหนังสือ มากกว่าโดยเฉพาะในเรื่องรายละเอียดต่างๆนานาของมันเดี๋ยวจะลองสำรวจความรู้สึกตัวเองฮะด้วยการไปเอา The Witcher Series เนี่ยเปิด The Witcher Series เนี่ยดูอีกรอบหนึ่งว่าหลังจากอ่านหนังสือแล้วมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแต่ว่าถ้าเอาณรอบแรก Season1 ของ The Witcher เนี่ย เต็ม10ผมยังให้แค่ ผมให้ 6.5 แล้วกันนะ ไปก่อนฮะ ผมไม่หนุกกับการสลับไทม์ไลน์จริงฮะคือไม่ค่อย get อะ
อืม
แต่ยังไงก็ยังอยากดูต่อนะครับและนี่คือ The Witcher แนะนำให้ไปอ่านหนังสือนะฮะแนะนำให้ซื้อหนังสืออ่านนะครับเล่มละ350 บาท
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริง ๆ ครับ <laughs>
<laughs>